สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว PC Case ครับ ในแบรนด์ของ Jonsbo ครับกับรุ่น ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเคสในขนาด M-ATX ก็คือสามารถใส่ motherboard ใหญ่สุดเนี่ยไซส์ M-ATX หรือว่า Micro ATX นั่นเอง เอาละสำหรับตัวเคสก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับสำหรับแบรนด์ Jonsbo นะครับก็ต้องบอกก่อนว่านำเข้าและจัดจำหน่ายโดย Bigger Box นะฮะก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งเคสตัวนี้มาให้รีวิวด้วย ก็สำหรับรุ่นนี้ก็คือ UMX3 ก่อนอื่นเลยนะครับ จะเห็นว่าฝาข้างไม่มี เพราะว่าผมถอดมันออกมาแล้วนะฮะ มันคือ Temper Glass หนาทีเดียว นี่ฮะ นอกจากจะช่วยโชว์ฮาร์ดแวร์ภายในแล้วมันยังช่วยกรองแสงด้วยนะทำให้ไม่แยงตาสำหรับใครที่ติดพวกชุดน้ำหรือว่าติดไฟ RGB ต่างๆ ภายในเคสนะฮะก็ช่วยกรองแสงได้ เรามาดูในส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์ดีกว่า ตัวเคสตัวนี้ต้องบอกว่าไซส์เนี่ยก็ใหญ่กว่าไซส์ ITX ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับพื้นที่การใช้งานก็จะดูเพิ่มมากขึ้น ตัวที่เราได้มาเนี่ยก็คือสี silver นะฮะหรือว่าสีเงินนั่นเองนะครับ วัสดุที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยนะครับ แล้วก็ลักษณะของการ ดูครับดูลายเขามันจะเป็นเหมือน hairline นะ ถ้าสังเกตดีๆ มันจะเป็นแบบขัด สวยๆ ดูสวยงามอ่ะ ดูหรูอ่ะ ตัวอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นตัว U เลยนะครับ รอบเลย แล้วก็จะมีฐานยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ด้านล่างก็จะปล่อยให้โปร่งขึ้น ไม่ได้แบบว่าติดกับพื้น ก็ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศด้วย ด้านหลังก็จะเป็น ลายเดียวกันเลยครับ นี่ แต่ฝาหลังเนี่ยมันแกะได้ครับ แต่ว่าแกะค่อนข้างลำบาก วิธีการแกะมันจะต้องขันน็อตจากข้างในเลยครับ นี่ฮะ ขันน็อตจากด้านใน เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูจากด้านหลังเนี่ยมันจึงไม่เห็นน็อตครับ อันนี้ก็มันทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ ดู หรูอ่ะ ดูพรีเมียมมากเลย ทีนี้เรามาดูรายละเอียดดีกว่านะครับ ในส่วนของเคสตัวนี้นะครับ เป็นเคสอย่างที่บอกก็คือติดตั้ง motherboard ใหญ่สุดคือ M-ATX นะครับ แล้วก็ Storage ก่อนแล้วกันนะครับ Storage นะครับ ด้านล่างตรงนี้สามารถติดตั้ง SSD 2.5 ได้จำนวน 3 ตัวเลยนะครับ นี่มันจะเป็น bucket ตรงนี้นะครับ เรียงซ้อนกัน 3 ชั้นก็ สามารถติดตั้งได้ทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็หากใครอยากติดตั้ง 3.5 มันสามารถติดตั้งได้ 1 ตัวตรงนี้ครับ นี่มันจะมีเหมือนเป็นเขี้ยวอยู่นี้ครับ เป็น bucket สำหรับ ยึด ฮาร์ดดิสก์ 3.5 นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นที่กรองฝุ่นนะครับ สามารถดึงออกได้นะครับสองแผ่นนะครับ เรามาดู จุดติดตั้ง power supply ครับ แปลกพอสมควรมันอยู่ด้านหน้าเคสฝั่งนี้ครับ เห็นไหม มันไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันจะมีแค่ตัว bracket เล็กๆ ตรงนี้ คานด้านบนครับ มันแกะออกมาได้นะครับ แล้วก็ติด power ลงไป คือเราไม่ต้องรื้อฝาหลังเลยนะ ไม่ต้องรื้อตัว body ขอบนอกเลยนะครับ สามารถแกะตรงนี้แล้วก็ติดตั้ง motherboard ตรงนี้ได้เลยนะครับ ยึดติดได้เลย ไม่ต้องรื้อแต่อย่างใด ในส่วนของพัดลมครับ มีมาให้ 2 ตัวครับ ด้านบนขนาด 14 เซน ด้านหลังขนาด 12 เซน ไม่มีไฟแต่อย่างใด เพราะว่าเป็นพัดลมแบบใบทึบ ที่สำคัญครับ สามารถปรับ speed ได้ด้วย ในส่วนของพัดลมนะ เหมือนปรับรอบอะ สูงสุดกลางแล้วก็ต่ำสุด ใครที่แบบว่าเฮ้ยรำคาญเสียงพัดลมก็สามารถปรับลดได้นะครับ ในส่วนของจุดเก็บซ่อนสายจากที่ผมดูเนี่ย มันไม่มีเลย <laughs> นะฮะ ซึ่งด้านหลังเคสก็ไม่มีให้หลบนะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีให้ซ่อน เพราะฉะนั้นเวลาสายมันห้อยมาช่วงนี้ครับ เพราะว่า power จะติดอยู่นี้ สายมันก็จะห้อยมาตรงนี้ เราก็ต้องเลาะเก็บขอบให้ดีนะครับ ก็ซึ่งอันนี้จะเป็นจุดบอดของผมเลยฮะ งานยากผมแล้ว ก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ ผมจะใช้ บอร์ด ITX ครับ ตัวนี้ พามตัวเดิมนะฮะ หัวที่มันเนี่ยROG Strix B460-I Gaming ครับ Socket 1200 ตัวใหม่นะครับสำหรับ CPU Gen 10 และตัวนี้เราใช้ Intel i9 10900 นะครับ รอบนี้เราจะติดตั้งแบบ ใช้งานจริงได้เลยนะครับ แล้วก็ ชุดลมนะครับ รอบนี้เราใช้ชุดลมเนาะไม่ได้ใช้ชุดน้ำ เพราะจริงๆตัวนี้ก็สามารถติดตั้งชุดน้ำปิดได้เนาะเพราะว่าแต่เราต้องรื้อตรงนี้ออก ก็อันนี้เป็นชุดลมจาก NOCTUA ครับ NH-U9S ก็ไม่ใช่ตัว Black Edition นะ ตัวเนี้ยมันเป็น ชุดลมแบบ sink ไม่ใหญ่ไม่เทอะทะเหมาะสำหรับเคสเล็กๆนะครับ ยิ่งแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆ ถึงแม้ว่าเคสจะดูเล็กแต่ว่าสามารถติดตั้ง Heat Sink อ่ะชุดลมอ่ะที่มีความสูงนะ สูงสุดอยู่ที่ 163มิลลิเมตรตามสเปคของเขานะครับก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าเคสทั่วๆไปที่เป็นไซส์ ATX เนี่ยสามารถรองรับ Heat Sink สูงสุดอยู่ที่ 165มิลลิเมตรก็เป็นมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ติดตั้งได้แน่นอนนะฮะ ความสูงของ Heat Sink ตัวนี้อยู่ที่ 125มิลลิเมตรเท่านั้น ก็แน่นอนว่าเหลือๆแน่นอนนะครับ กราฟิกการ์ดนะครับสำหรับเคสตัวนี้รองรับ 320มิลลิเมตร ไม่มีปัญหาสำหรับ GALAX 2060 Super Edition ครับ เป็น White ด้วยนะครับ และที่ผมชอบเพราะว่ามันดูพรีเมียม เหมือนแบบว่าเป็น Limited Edition น่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ เพราะปกติเนี่ย เวลามันจะมีพวก บาร์ชื่อลักษณะอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบว่า เฮ้ย ตัวที่ 99 ตัวที่ 100 อะไรอย่างงี้ แต่เนี้ย มันติดมาให้ มันดูพรีเมียมมากๆเลย แน่นอนว่าดูดีไซน์เรียบหรู วัสดุแข็งแรงทนทาน ออปชันการติดตั้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนพัดลม ฮาร์ดดิสก์ storage ต่างๆ ติดตั้งได้อย่างครบถ้วน แต่ยากตรงจัดสายครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูครับว่าติดตั้งไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นครับ ผมจะทำการติดตั้ง power ลงไปก่อน อย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องรื้อ body ออกเลยนะครับ เราแกะแค่ bracket ตรงนี้ออกมาครับ มันขันแค่ 2 ตัวนี้เองครับ เพราะว่าด้านในมันเป็นแค่เหมือนเป็นสลักเอาไว้แขวนอะไม่ให้มันร่วงเฉยๆนะครับ ไม่ต้องขันน็อต นี่เราก็จะได้ bracket แบบนี้ เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ต้องขันน็อต มันเหมือนจะมีเดือยอยู่ข้างในครับ แค่เกี่ยวมันไว้ แล้วก็เราเอาตัวนี้ยึด power แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ แต่จริงๆเคสตัวนี้เนี่ยมันรื้อได้ทั้งหมดเลยนะ น็อตมันเยอะมากๆนะฮะ เพียบเลยอ่ะ ผมไม่กล้ารื้อกลัวใส่กลับไม่ได้นะฮะ เอาละเรามาติดตั้ง power แล้วก็บอร์ดอะไรให้เรียบร้อยดีกว่า เอาละครับ ก็หลังจากผ่านไปพักใหญ่ๆ เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขนาดเป็น บอร์ดไซส์ ITX นะ ยังรู้สึกแบบค่อนข้างเต็มเลยอะด้วยมันไม่มีที่หลบอะ มันก็เลยทำให้แบบว่า จุดในการซ่อนสายเนี่ยมันยากพอสมควร แต่ หลังจากที่ผมติดตั้งเสร็จแล้ว ผมเพิ่งมา สังเกตว่า มันมีช่องด้านหน้าเนี่ย เล็กๆตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะอ้อมสายบางส่วนเนี่ย ขึ้นไปลอดข้างบนได้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีพื้นที่อยู่พอสมควรเนาะ จริงๆมันอาจจะสำหรับซ่อนสายก็ได้ คือถ้าเกิด พูดถึงเรื่องฟังก์ชันการติดตั้งเนี่ยผมว่าโอเคเลยแหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่ากลัวสายรกเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะใช้ power ที่เป็นไซส์เล็ก น่าจะช่วยให้มีพื้นที่ในการแบบว่า รวบสายหรืออะไรอย่างนี้พอสมควรนะครับ แล้วแต่การใช้งานในส่วนของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์เนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าพื้นที่ด้านล่างเนี่ย มีเหลือเยอะพอสมควรนะครับทำให้เรื่องของการระบายอากาศก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่ามีพัดลมแถมมาให้อีก 2 ตัวด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมขอลองเปิดเครื่องดีกว่านะครับ ว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับ เราเสียบครบแล้วนะ ปึ๊บ นี่ก็ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงแม้ว่าเคสจะดูแน่นพอสมควรแต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันออปชันแล้วก็ในส่วนของ วัสดุผมบอกได้เลยว่าดีมากๆ สังเกตพัดลมมันไม่หมุนด้วย ด้านบนกับด้านหลังที่มันแถมมาให้นะครับ ปุ่มสวิตช์ด้านหลัง อย่างที่เราบอกตอนต้นว่าเฮ้ยระดับต่ำกลางสูงจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ มันจะมีต่ำปิดแล้วก็สูงครับ ตอนนี้มันเลยปิดอยู่ผมปรับไว้ตรงกลาง เดี๋ยวผมสวิตช์ไปทางซ้าย อันนี้คือรอบพัดลม low ครับ ก็คือต่ำ ต่อไปรอบพัดลมสูงครับ ลมมันก็จะแรง แต่ว่าเสียง บอกได้เลยว่าผมนั่งใกล้ๆเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงเลยครับ เงียบมากๆนะครับ เฮ้ยโดยรวมมันถือว่าโอเคเลยนะ คือผมอ่ะชื่นชอบเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์มาก แล้วก็เรื่องของอลูมิเนียมด้านบนอ่ะที่มันเป็นลักษณะ hairline อ่ะมันทำให้ดูหรูไง แล้วก็ฟังก์ชันเรื่องการติดตั้ง SSD Hard Disk ก็ติดตั้งได้ครบ ซึ่ง Hard Disk เนี่ยมันติดตั้งได้ 4 ลูกใช่ไหมจริงๆเนี่ยแต่ว่ามันแบ่งเป็น 2.53 แล้วก็ 3.51 แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดตั้ง 3.5 สามารถติด 2.5 4 ลูกได้เลยตรงนี้ครับ ก็ติดตั้งเป็น 2.5 แทนได้เลยนะครับ ขันน็อตแต่ว่าน็อตมันจะขันได้แค่ฝั่งเดียวตรงนี้นะครับ ก็จะลอยๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่า SSD มันไม่ได้หนักเนาะมันเบามาก ก็อันนี้ให้ดูภาพรวม อาจจะดูรก ถ้าเกิดเราปิดฝาเนี่ยมันจะช่วยซ่อนได้พอสมควรเดี๋ยวลองปิดดูไหม โอเค ตอนนี้ผมปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ถามว่า มันช่วย พอสมควรเลยแหละในเรื่องของการ ทำให้สายมันไม่ดูรกมาก เพราะว่าด้วยตัว Temper Glass เนี่ยมันเป็นสี เรียกว่าสีดำหน่อย มันช่วยกรองแสงด้วย แล้วก็ช่วยทำให้สายไฟที่มันเป็นสีดำเนี่ยกลืนไปกับตัวฝา Temper Glass ด้วยนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครไม่อยากให้มันดูแบบรกรุงรัง หรือว่าดูแบบเสี่ยงต่อการใช้งานเท่าไหร่ก็เก็บสายดีๆตรงนี้ได้ พยายามมัดรวบให้มันเรียบร้อยก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็เหมาะกับการปิดฝาแบบนี้แหละ แล้วก็ในส่วนของทางลมเนี่ยหลังจากที่ผมปิดฝาเนี่ยมันจะมีเสียงลม นิดๆ เพราะว่าทางลมมันไม่ได้กระจายออกแล้ว มันถูกบีบให้เข้าให้ออกจาก 2 ฝั่งนี้ก็คือด้านบนกับด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเย็นทีเดียว สำหรับใครที่สนใจครับ ก็ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ มีสี silver แล้วก็สี black หรือว่าสีเงินกับสีดำนั่นเอง ราคา 3,290 ถือว่าไม่แพงเลยครับ กับวัสดุกับออปชันที่มีเนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคาทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Bigger Box ด้วยนะฮะที่ส่งสินค้ามาให้เรารีวิวในวันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม channel เราก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับ Complete TV แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ